เป็นอาวุธที่โดยทั่วไปแล้วออกแบบมาเพื่อใช้กับทหารราบที่มีเกราะเบา ดังนั้นจึงไม่มีพลังทำลายล้างเท่ากับอาวุธขั้นสูงจากคลังอาวุธของจักรวรรดิ เช่น bolter หรือ plasma gun ซึ่งทำให้ทหารและเจ้าหน้าที่ของ Imperial Guard บางคนดูถูกอาวุธชนิดนี้ว่าเป็น ปืนไฟฉาย อย่างไรก็ตามควรประเมินพลังสัมพันธ์ของ Lasgun เมื่อเปรียบเทียบกับอาวุธอิมพีเรียลที่มีพลังมากกว่าเท่านั้น เนื่องจากแม้แต่ลำแสง Laspistol ก็สามารถฆ่าเป้าหมายที่ไม่มีเกราะป้องกันได้ ส่งผลให้เสียชีวิตทันทีเมื่อตั้งค่าเป็นพลังสูงสุด Lasgun เป็นที่ทราบกันดีว่าสามารถเจาะทะลุจุดอ่อนในชุดเกราะ Chaos Space Marine Power Armor ได้และศัตรูอื่นๆ แต่ Lasgun นั้นโดดเด่นในการยิงแบบรัวๆ การยิงเลเซอร์จากลำกล้อง Lasgun นับสิบหรืออาจจะหลายร้อยลำกล้องสามารถหยุดยั้งการโจมตีของศัตรูที่สวมเกราะเบา เช่น Chaos Cultist หรือ Orc Boys ได้อย่างทันท่วงที การยิงเลเซอร์แบบเข้มข้นใส่เป้าหมายที่มีเกราะทรงพลังเพียงตัวเดียวก็สามารถทำลายเกราะของเป้าหมายนั้นได้ในที่สุด แม้ว่าจะไม่ได้สร้างความเสียหายมากนัก แต่ Lasgun ยังคงเป็นอาวุธที่ทหารจักรวรรดินิยมใช้ เนื่องจากมีคุณสมบัติที่ดีหลายประการ Lasgun เป็นอาวุธที่แข็งแกร่งและแข็งแกร่งซึ่งยังคงเชื่อถือได้และแม่นยำในเกือบทุกสภาพแวดล้อม และต้องการการบำรุงรักษาเพียงเล็กน้อย เพียงทำความสะอาดเล็กน้อยกับภาวนาต่อจิต Omniscient ของอาวุธหลังการใช้งานก็เพียงพอที่จะทำให้อาวุธนี้ใช้งานได้นานกว่า หนึ่งหมื่น นัด หลังจากนั้นจะต้องเปลี่ยนคริสตัล ซึ่งการกระทำนี้ต้องอาศัยการแทรกแซงจาก Tech Priest ที่มีความรู้ รูปแบบ Lasgun อื่น ๆ ปืน Akhatrans Pattern Mark ไอ วี เป็นปืน Lasgun ใช้โดยกองทหารเอลิเซียนจากดาวอาคาทราน และรูปแบบอื่น ๆ ของปืน Lasgun ที่ผมไม่ได้กล่าวถึง ข้อมูลจำเพาะของปืน Lasgun ประเภทอาวุธ อาวุธพลังงาน Energy Weapon แหล่งพลังงาน Power Pack แบตเตอรี่แบบชาร์จได้ มักจะอยู่ใต้ปืนหรือหน้าโกร่งไก น้ำหนักประมาณ สองจุดสาม กิโลกรัม ความยาวประมาณ เก้าร้อย มิลลิเมตร ชนิดกระสุน พลังงาน Megaton Megaton Range จาก Power Pack โหมดการยิง ยิงทีละนัด Single Shot หรืออัตโนมัติเต็มรูปแบบ Fully Automatic อัตราการยิง Cyclic Rate ประมาณ สองร้อยยี่สิบ นัดต่อนาที ความเข้มของการยิง Shot Intensity ปรับได้ตั้งแต่ต่ำไปสูง Low to High ศูนย์เล็ง ศูนย์เล็งหน้าหลังแบบปรับได้ Adjustable Back and Front Sight พร้อมตัวเลือก Laser Sight กล้องเล็งในตัว ความน่าเชื่อถือ มีความน่าเชื่อถือสูงในเกือบทุกสภาพแวดล้อม หนาว ร้อน เปียก แห้งรวมถึงในสุญญากาศของอวกาศ แรงถีบกลับ แทบไม่มีแรงถีบกลับแม้จะยิงแบบรัว ความจุ Power Pack โดยเฉลี่ย Power Pack หนึ่ง ก้อนสามารถยิงได้ประมาณ หนึ่งร้อย นัด ในโหมดมาตรฐาน แต่ก็มี Hotshot Pack ที่ให้พลังงานมากกว่าแต่จำนวนนัดน้อยลง ปอลออันนี้ข้อมูลของปืนมาตรฐานรุ่นอื่นๆ อาจจะมีความแตกต่างและไม่เหมือน